ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับครับเมื่อนี้โชคก็ได้แนวทางของคุณพ่อลึกลับมาแล้วนะครับผม เลขฮานอยพ่อลึกลับนะครับผม แล้วโชคก็สิเขียนให้เบิ่งเทละตัวนะครับผม เข้ามาแล้วก็ชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผม ก็สิเขียนให้เบิ่งนะครับว่า ลายมือบ่ค่อยสวยปานใดเลยครับเด้อ พ่อลึกลับนะครับ ครับพ่อลึกลับ ลายมือบ่งามเนี่ยนะครับ วันนี้วันที่สิบนะครับผม เดือนเก้า หกสี่ นี่นะครับมันสิ โชคสิเขียนไล่เทละตัวให้เบิ้งนะครับเด้อ ครับผม หก สี่เจ็ด แปด แปดหนึ่งสาม ศูนย์สองห้า หกห้า หกห้า เป็นยังไงเนาะ เมื่อยนะครับเนาะผมเขียนไม่ด้วยครับเด้อ ก็ขอโทษขออภัยครับ หกห้า หกเจ็ด หกแปด สองสาม สองห้า สองแปด วิ่งนะครับเด็กวิ่งครับผม วิ่ง หกเอ้สองกับหกนะครับผมสองหก ก็ซื้อก็ได้นะครับผมอาจจะมาน้ำกันครับผม เลขวิ่งนะครับผมนี่ครับ สำหรับแนวทางคุณพ่อลึกลับนะครับผมเลขฮานอยวันนี้นะครับผม ฮานอยมูนีนะครับผมวันที่สิบเดือนเก้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมมี หกสี่เจ็ดแปดหนึ่งสามศูนย์สองห้า หกห้า หกเจ็ดหกแปด สองสามสองห้าสองแปดนะครับผม วิ่งสองกับหกเด้อครับเด้อ อาจจะ ตัดเลนก็ได้เด้อครับเด้อเพราะว่าหมู่บ้านนี่มันก็ออกนะครับผมออกออกไอ้สามโตมันก็ออกข้างหลังสี่เจ็ดจังซี่เนาะครับ ออกหนึ่งสามสองห้าจังซี่เนาะครับก็ให้ เอฟ ซี ตัดเบิ้งเนาะครับผมเลข เลขหุ้นหรือเลขต่างประเทศก็ออกเด้อครับเด้อหมู่หมู่บ้านนี่ก็ออกเนาะครับสามโตเนาะครับผม สามโตตรงๆนะครับแต่เลขวิ่งนี่เข้าตลอดเด้อครับเด้อ เลขวิ่งเข้าตลอดนะครับไม่เคยพลาดเนาะครับผม บ่เคยพลาดเนาะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยพอจะได้หา แนวทางเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี นะครับผมก็เพิ่งขึ้นมาจากเก็บเห็ดนะครับผมก็เลยโทรหาคุณพ่อคุณพ่อเพิ่นก็เลยว่าได้แล้วนะครับ ก็เลยได้พาเอามาฝากกับ เอฟ ซี นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับ ครับวันนี้โชคก็สิได้หาอาบน้ำก่อนนะครับ อาบน้ำก็สิได้ เดินทาง เดินทางนะครับไปหาไอแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผม คลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผมครับโชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ